สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนคะ่ะเย่มาครูดาวแล้วนอนกันมีคนถามครูเยอะมากครูไม่เหนื่อยบ้างหรอไม่เหนื่อยเลยค่ะมีความสุขมีความสุขนะคะทุกครั้งที่พวกเราได้เจอกันนะคะถึงเวลาเข้านอนครับผมครูสิตามมาส่งทุกคนเข้านอนนะคะครูมาส่งเข้านอน ครูสิตามาส่งเข้านอนด้วยการโปรแกรมจิตด,ด้านดีกันลูกอะสวัสดีพวกเราทุกคนนะคะยินด,ดีต้อนรับนะคะสู่นะคะการโปรแกรมร่างกายให้มั่งคั่งเหลือเฟือกับครูสิตานะคะวันนี้คุณเองเป็นคนเลือกชีวิตตัวเองนะคะคุณเองเป็นคนกนําหนดอนาคตตัวเองนะคะวันนี้ทั้งวันแล้วนะ เราได้ใช้ร่างกายมาเยอะแยะเลยนะเราต้องมาขอบคุณเขาหน่อยแล้วล่ะนะคะขอบคุณที่เขาทำงานหนักเพื่อเราสวัสดีทุกๆคนคะ่ะวันนี้นะคะหากเรารู้จักซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำซาบซึ้งร่างกายที่เขาตอบแทนคุณของเรา ไม่ต้องกลัวเลยค่ะคุณจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆที่สำคัญคือคุณต้องรู้เวลานะว่าคุณควรนอนเวลาไหนอย่างครูสิตาเนี่ยต่อให้ทำงานขนาดไหนนะคะก็จะนอนไม่เกินตีสองอย่างแน่นอนนะคะเราไม่นอนดึกนะคะเพราะว่าร่างกายเราต้องการชาร์จแบตก็เหมือนโทรศัพท์นั่นแหละลูกแบตหมดก็ต้องชาร์จแต่ครูจะไม่ทำให้ร่างกายเราน็อกแบบนั้นครูเนี่ยรักตัวเองเป็นที่หนึ่งเลยครูจะไม่ทำสิ่งที่ฝืนค่ะ ครูจะทําเมื่อใจครูเรียกร้องว่าครูอยากให้อีกครูอยากให้อีกวันนี้หัวใจครูเรียกร้องให้ออกมาหาพวกเราทุกคนค่ะเพราะครูรู้แล้วว่ายิ่งเราให้ครูยิ่งได้พลังหลังจากครูไลฟ์สดสอนพวกเราที่หน้าเพจครูสิตาพรสวัสดิ์ปั้นเองได้จบนะคะครูก็นั่งดื่มน้ําอุ่นอยู่ประมาณ5แก้วนะคะและครูก็ขอบคุณเส้นเสียงของครูขอบคุณร่างกายของครูขอบคุณทุกอนูเซลล์ของครูที่ ออกมาแบ่งปันได้อย่างยอดเยี่ยมมากเก่งมากทรงพลังมากน้ำเสียงที่สัมผัสสะเทือนให้คนทั้งโลกได้มีการตื่นรู้ค่ะระหว่างที่ครูกำลังจิบน้ำไปนั้นนะคะตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าเส้นเสียงค่อนข้างโป่งเลยนะเพราะว่าวันนี้ครูไหลสดนะคะแล้วก็ใช้พลังเสียงค่อนข้างต่อเนื่องกันนะคะแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชน,นะคะปรากฏว่าระหว่างที่ครูดื่มน้ําไปครูรู้สึกว่าครูดื่มน้ําทิพชลมใจให้กับร่างกายของครู ครูดื่มน้ําทิ์ที่เป็นน้ําจากสวงสวรรค์ค่ะให้กับร่างกายของครูเองค่ะปรากฏว่าครูดื่มน้ําได้ไปประมาณสองแก้วค่ะอาการเส้นคอที่ป่งป่งขึ้นมานะคะกับยุบลงยุบลงค่ะและตอนนี้ครูก็ไม่ได้รู้สึกว่าครูเจ็บคออะไรเลยนะคะรู้สึกว่าแข็งแรงและรู้สึกว่าหัวใจมันพองฟูมากนะคะจนต้องออกมาหาพวกเราทุกคนคะ่ะหัวใจเรียกร้องให ออกมาช่วยคนนะคะเพราะครูรู้ว่าเวลามันถอยหลังอยู่ครูไม่สามารถเป็นอมตะที่จะอยู่บนโลกนี้ได้ค่ะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะหากเรารู้คุณค่าในแต่ละวันแต่ละห่วงนาทีแต่ละเสียววินาทีเราเองจะบริหารจิตบริหารใจบริหารเวลาของเราได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะเราจะไม่เสียเวลา กับคำพูดลบๆของใครจะไม่มีใครที่สามารถมาทําลายพลังแห่งความสุขในหัวใจเราได้หากเราไม่อนุญาตแม้คนที่เรารักพยายามพูดจาล้อกวนหรือทำให้เราหมุดหงิดเพียงใดหากใจเราสุขเราจะนิ่งไม่รู้สึกรู้สึกแค่เพียงว่าเขารักเราเราจะไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ค่ะหากเราวางเฉยในเรื่องลบให้เร็ว เราจะดึงดูดสิ่งดีๆง่ายค่ะแต่หากทุกครั้งที่เรื่องลบเข้ามาหาเราพวกเรากลับรู้สึกว่าพ่ายแพ้มันเขาพูดแล้วฉันเจ็บปวดเขาพูดแล้วฉันอึดอัดเขาพูดแล้วฉันรู้สึกไม่ดีคุณก็พ่ายแพ้ต่อด,ด้านลบแล้วล่ะค่ะคุณเองจึงต้องรับผลลัพธ์ด้านลบๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับตัวคุณค่ะหากวันนี้คุณมั่งคั่งเหลือเฟือ และคุณรู้จักวางเฉยในด้านลบๆเป็นค่ะคุณจะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งใดก็ตามที่มากระทบต่อตัวคุณค่ะคุณจะรู้สึกมันเบามันสบายมันอิ่มในหัวใจอย่างน้อยเขายังอยู่กับเราอย่างน้อยเขายังไม่จากจากเราไปไหนอย่างน้อยเราเองสามารถคุมสติอารมณ์ได้ยอดเยี่ยมมากอย่างน้อยเราเองมีสมองสุดอัจฉรยะ ที่ดักจับได้ว่านั่นคือคำพูดลบๆแต่แฝงไปด้วยความปรารถนาดีอย่างน้อยเราเองก็ขอบคุณตัวเองค่ะที่เรามีสติในการระงับอารมณ์ร้ายๆต่างๆแล้วกบรู้สึกถึงการตื่นรู้แล้วพวกเราทุกคนตื่นรู้แล้วค่ะใช่วงวินาทีให้มีคุณค่าใช้เสี้ยววินาทีให้มีความสุข หากวันนี้ค่ะใครก็ตามที่ทําให้เราเจ็บปวดในหัวใจหากเราไม่ขีดให้คําจํากัดความมันว่าเจ็บปวดเราก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดค่ะหากเราขีดคําจํากัดความใหม่ว่ายังดีที่เขายังอยู่กับเราและทุกสิ่งที่เขาพูดมันอาจจะเป็นคําพูดที่เป็นเพียงคําความปรารถนาดีค่ะแต่เขาอาจจะตกแต่งให้สวยงามไม่เป็นรับรู้ซึ่งความปรารถนาดี ไม่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกโกรธเคืองค่ะวางเฉยในอารมณ์และนำตัวเองขึ้นสู่ปิติสุขค่ะเพราะร่างกายของเรานั้นเราเองเป็นคนคอนโทลทุกอย่างค่ะผลลัพธ์เราจะเกิดเมื่อเราคอนโทลอารมณ์ความรู้สึกของเราผลลัพธ์เราจะเกิดเมื่อเราคอนโทลอารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะเราบังคับตัวเองให้ยกมือซ้ายยกมือขวาหลับตาลืมตา กินข้าวไม่กินสุขทุกเบิกบานเราคือคนบังคับและก็คอนโทรลเขาอยู่แล้วค่ะกับอีกแค่อารมณ์ชั่ววูบเราเอาอยู่ค่ะบอกตัวเองซ้ำๆว่าเราเอาอยู่ค่ะอารมณ์ลบไม่ใช่สึนามิค่ะที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ความหงุดหงิดหัวเสียของคุณไม่ใช่พายุไต้ฝุ่นค่ะที่คุณไม่สามารถระงับมันได้ พลังลบๆที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ทอร์นาโดที่จะพัดพาบ้านคุณไปค่ะดังนั้นตื่นเถิดหนาอย่าให้อารมณ์มนุษย์อยู่ด้านลบๆมาทำลายล้างชีวิตเราอีกเลยลูกหยุดเสียทีพอเสียทีตื่นได้แล้วถึงเวลาที่เราจะต้องรับรู้ค่ะ ว่าการที่เราปล่อยให้อารมณ์ลบๆการคิดลบๆบการตีความด้านลบมันพัดพาหายนะแห่งชีวิตเรามาไม่รู้กี่ปีแล้วลูกเราเอาอยู่ค่ะ <S <S มันเป็นเรื่องง่ายๆแค่บิดหัวใจเล็กๆชีวิตก็สุขขึ้นแค่บิดความคิดเล็กๆชีวิตก็ไปต่อได้ แค่ตีบวกให้มากๆชีวิตก็ง่ายสบายแค่มีความสุขเรื่องเริงในหัวใจผลลัพธ์ใหม่ก็มาทันทีจงเบิกบานมีความสุขรับรู้ถึงพลังแห่งความมาั่งคั่งเหลือเฟือรับรู้ถึงตัวเราที่อยู่กับเราตรงนี้หนอรับรู้ถึงสติอารมณ์ของเราค่ะที่เราสามารถควบคุมได้อย่างดี ไม่มีสิ่งใดยากค่ะถ้าเราจะทำและไม่มีสิ่งใดง่ายค่ะถ้าคุณไม่ลงมือทำทุกอย่างมันง่ายแค่คุณทำทุกอย่างมันง่ายแค่เราเชื่อทุกอย่างมันเป็นไปได้แค่เรามีสติค่ะถึงเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องรู้สึกซาบซึ้งในตัวเองนะซาบซึ้งในสมองซาบซึ้งในอารมณ์ ทรบพซึ้งในทุกๆสิ่งที่เรายังมีพวกเขาเหล่านั้นอยู่แม้ตอนนี้คุณจะอยู่ห้องเช่าแต่ยังน้อยห้องเช่าหลังนี้ก็นำพาเรามาเจอกันแม้วันนี้คุณจะนอนพัดลมแต่ยังน้อยพัดลมของคุณก็ยังนำพาเรื่องราวดีๆอากาศอันบริสุทธิ์มาให้กับคุณแม้วันนี้คนข้างๆข,ของคุณเขาจะพูดจาสอดเสียดคุณมากเพียงใดแต่คุณจงรู้ไว้ว่า มันก็ยังดีที่ยังมีเขาอยู่ค่ะไม่มีสิ่งใดยากเกินความสามารถของมนุษย์ค่ะหากมนุษย์สามารถสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลได้หากมนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตึกราบ้านช่องเครื่องบินครูว่ามันยากกว่านะลองคิดสิถ้าครูบอกเราว่าถ้าเราสร้างเครื่องบินได้เราจึงจะร่ำรวยมันคงยากใช่ไหมคะ แต่ครูบอกเราว่าแค่เราใจเหลือเฟือแค่เราคอนโทรลอารมณ์ได้คุณจะรวยจริงๆนะคุณว่าอะไรมันง่ายกว่ากันระหว่างครูบอกให้เราเดินเท้าเปล่าไปทั่วโลกแล้วคุณจะเป็นอัครมหาเศรษฐีกับการที่ครูบอกคุณว่าคุณแค่เชื่อความมั่งคั่งเหลือเฟือคุณแค่เชื่อในความมั่งคั่งเหลือเฟือของโลกใบนี้สมบัติสวรรค์ทุกอย่างบนโลกใบนี้คุณคู่ควร คุณคิดว่าอย่างไหนมันง่ายมากกว่ากันเชื่อศรัทธ,ธาลงมือทำเชื่อศรัทธ,ธาลงมือทำครูเองเป็นผลลัพธ์ให้กับพวกเราได้มากพอคะ่ะครูเชื่อว่าพวกเราคงจะตื่นรู้และมีความสุขไปกับสิ่งที่ครูแบ่งปันครูไม่ได้ทำสิ่งยากๆที่ชาวบ้านเขาทำกันคะ่ะแต่ครูทำสิ่งง่ายๆที่พระศาสดาทุกศาสนารู้คะ่ะ ครูทำสิ่งง่ายๆที่คนระดับโลกที่คนใช้ทางรัฐเขารู้กันค่ะกฎจักรวาลกดแร,รงดึงดูดเป็นสิ่งง่ายๆจงปรับอารมณ์ความรู้สึกที่คุณเคยได้ยินมาคนระดับโลกผลลัพธ์ระดับโลกผลลัพธ์ที่คาตามีอยู่มากมายทั่วโลกค่ะคนระดับโลกไม่ใช่มีแค่หนึ่งคนสองคนค่ะ แต่คนระดับโลกนั้นมีเป็นร้อยเป็นพันคนค่ะดังนั้นพวกเราทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้เราเองก็คู่ควรที่จะใช้ทางรัฐเพื่อเป็นคนระดับโลกเช่นเดียวกันลูกครูเองอ่านหนังสือระดับโลกมามากมายค่ะก็ยังไม่เคยเจอใครที่ประสบความสําเร็จได้เร็วอย่างตัวเองอย่าหาว่ายอตัวเองเลยนะคะต้องขอชื่นชมตัวเองเลยดีกว่าค่ะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่จากคนที่หมดสิ้นเนื้อปดาตัวเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจอะ่ะเมื่อเจอทางรัดระดับโลกขอบคุณตัวเองที่กล้าบ,บัญญัติตัวเองว่าจะประสบความสำเร็จในระยะเยวลาไม่ถึงปีขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจลงมือทําในทุกเมื่อเชื่อวันในทุกลมหายใจขอบคุณตัวเองที่ทาซาบซึ้งในห้วงวินาทีทุกๆอย่าง ขอบคุณตัวเองที่ออกมาให้ยังไม่มีข้อแม้ขอบคุณตัวเองที่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ขอบคุณตัวเองที่ะระลึกละระลีเบิกบานขอบคุณตัวเองที่ไปต่อด้านดีเสมอขอบคุณตัวเองที่มองไม่เห็นอุปสรรคใดๆขอบคุณสมองใสๆของฉันที่จดจำแต่เรื่องดีเท่านั้นเรื่องไม่ดีไม่เคยอยู่ในสมองของฉันอีกตลอดการขอบคุณตัวเองจริงๆคะ่ะ ครูจึงมีวันนี้ขอบคุณความระดิกระลีความบ้าในตัวครูทุกๆอย่างค่ะที่ครูออกมาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนแบบไม่ห่วงภาพลักษณ์ใดๆภาพลักษณ์มันแค่เปลือกค่ะแต่หัวใจที่งดงามนั้นคุณคู่ควรกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะครูรักพวกเราทุกคนบ้างนะและครูก็รู้ว่าพวกเราทุกคนรักครูและครูรู้อย่างชัดเจนค่ะ ว่าพวกเรารับรู้ถึงจิตของผู้ให้ที่ครูแบ่งปันค่ะคําพูดง่ายๆที่พลิกฟ้าพลิกโลกพลิกจักรวาลครูเองบันจงสร้างทุกคลิปแม้จะเป็นคลิปฟรีค่ะเพื่อหวังว่าพวกเราทุกคนไม่วันใดก็วันหนึ่งค่ะคุณจะตื่นรู้และมีผลลัพธ์ได้ยิ่งใหญ่กว่าครูสิตาค่ะครูเพียงทําคลิป เพื่ออวยพรให้พวกเราทุกคนในทุกเมื่อเชื่อวันทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันไม่ว่าคุณจะไม่มีใครเพียงแค่คุณคลิกคิปคุณก็จะเจอครูสิตาค่ะครูจะอยู่ในใจพวกเราเสมอแม้ร่างกายครูจะดับสูญไปจากโลกใบนี้ครูจะทิ้งมรดกที่ดีที่สุดในโลกนั่นคือปัญญาให้กับมวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้ค่ะ วันนี้ครูขอให้เราสรุปบทเรียนการตื่นรู้วันนี้ค่ะคุณเข้าใจว่าครูสื่อความหมายอะไรบนความมั่งคั่งเหลือเฟือนี้พิมพ์ตอบโต้กับครูในลูกตอนนี้พวกหนูรู้สึกอย่างไรคุณได้รับรู้อะไรคุณเห็นครูทำงานขนาดไหนคุณเห็นครูทำประกอบสมมาอาชีพด้านดีขนาดไหน คุณเห็นครูออกมาให้ขนาดไหนในทุกช่องครูออกมาให้สุดชีวิตค่ะเพียงเพราะว่ากลัวว่าไม่มีพรุ่งนี้ให้แก้ตัวค่ะไม่อยากเป็นวิญญาณแล้วมานั่งทุกว่าทำไมฉันทำไม่เต็มที่สู้ทำมันเต็มที่ในทุกๆวันดีกว่าค่ะครูรักหนูทุกคนนะ ขอบคุณที่ส่งความรักขอบคุณที่ส่งผลลัพธ์มาแม้เพียงหนูขายได้หนึ่งชิ้นครูก็มีความสุขขึ้นแล้วค่ะแม้เพียงวันนี้หนูบอกครูว่าหนูมีความสุขมากเลยค่ะครูก็โคตรดีใจแล้วค่ะแม้เพียงหนูบอกครูว่าหนูมีสต,ติตื่นรู้และรู้เท่าทันตัวเองมากเลยค่ะครูก็มีความสุขมากแล้วค่ะ หนูรู้สึกอย่างไรขาดไม่ได้เลยนะการโปรแกรมครูไม่รู้ว่าครูจะทำได้ถึงวันไหนครูขอให้เราเซฟไว้หากวันหนึ่งเราต้องจากกาันจากโลกใบนี้ครูไม่มาหลอกพวกเราแน่นอนนะสัญญาเลยนะคะครูคจะไปที่ชอบที่ชอบนะคะขอให้พวกเราทุกคนกลับมาย้อนฟังคลิปนะเพื่อโปรแกรมตัวเองแล้วก็ออกมาแบ่งปันคลิปในแบบที่พวกเราทำสำเร็จ ไปช่วยเหลือผู้คนแทนครูด้วยในวันที่ครูไม่อยู่เอาไปสร้างผลลัพธ์ให้ยิ่งใหญ่แทนครูด้วยในวันที่ครูละสังขารไปจากโลกใบนี้แล้วเราอาจจะไม่ได้เจอกันในวันพรุ่งนี้ไม่มีสินใดมาการันตีได้ค่ะหากวันนี้คุณทำมันเต็มที่แล้วคุณจะไม่เสียใจค่ะ หากคุณจากไปจากโลกใบนี้แต่หากวันนี้คุณยังคงผัดวันประกันพรุ่งอยู่คุณก็จะเสียใจไปตลอดชาติยันดวงวิญญาณค่ะว่าทำไมคุณเจอทางรัฐคุณยังปล่อยให้มนุษย์อยู่ด้านลบๆอารมณ์ด้านลบๆมาทำลายชีวิตคุณครูเองเป็นแค่ป้ายบอกทางค่ะ หนูจะเดินหรือไม่นั่นชีวิตของหนูใครง่วงหลับไปเลยนะครูโปรแกรมให้นะลูกครูขออวยพรให้พวกเราทุกคนคะ่ะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มีความสุขในหัวใจทุกอนูเซลล์รักร่างกายตัวเราเยอะๆดื่มน้ำมากๆกินอาหารให้ตรงเวลาอย่านอนเกินตีสองชาร์แบตเยอะๆมีความสุขกับสิ่งรอบตัวให้มากๆรักครอบครัวเยอะๆ รักผู้คนมากๆมองเห็นทุกสรรพสิ่งก็รักไปหมดซาบซึ้งทุกสรรพสิ่งค่ะที่เขาพร้อมสนับสนุนเราเขาจะสนับสนุนเราไม่ได้หากเราไม่เคยซาบซึ้งที่มีเขาอยู่แม้สิ่งของที่ไม่มีหัวใจก็อยามองข้ามหากเรารักทุกสรรพสิ่งเป็นทุกสรรพสิ่งก็จะรักเราเป็นค่ะกออวยพรให้พวกเราทุกคนมั่งมีมั่งคั่งในทุกๆด้าน ขอให้พวกเราทุกคนปลุกพลังพระเจ้าในตัวเราขึ้นมาได้ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าครูสิตาค่ะขอให้บุญบาร,รมีที่ครูได้สะสมมาในการช่วยเหลือผู้คนส่งผลสะท้อนให้ทุกคนได้เกิดการตื่นรู้เกิดดวงตาเห็นธรรมธรรมคือธรรมชาติขอให้พวกเราทุกคนได้สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่หากเราสร้างผลลัพธ์ที่เล็กน้อยผู้คนจะไม่เดินตาม จงลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะลูกนะโลกใบนี้ต้องการคนแบบเราค่ะจงลุกขึ้นมาเป็นคนพิเศษแห่งจักรวาลขอให้เราทุกคนได้รับสัมผัสสะเทือนนี้และเปลี่ยนแปลงชีวิตฉับพันทันใดพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้วันนี้ดีที่สุดแต่พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้รักที่จะให้จงเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ด้วยรักจากใจครูสิตาปฏิหารแห่งชีวิต